อันนี้มี th กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ เฮ้ยคำถามที่แล้วแบบมีแต่เรื่องขี้ๆอย่างนี้ครับจะ I feel like I'm gonna throw up, man.
ฮะอะไรอีกอะ จะ
I'm gonna throw up.
ถ่ายรายการอยู่จะมาเคลี้ยงอะไรเล่นมาเคลี้ยงอะไรขึ้นไป
อ๋อคืออ๋อเดี๋ยวอธิบายให้ครับคำว่า
มัวแต่เล่นน่ะ
throw up throw up แปลว่าขว้างขึ้นได้ เช่น I'm gonna throw the ball up ก็ได้จะขว้างลูกบอลขึ้น
เออ แล้วมันใช่เวลาเล่นไหม
ไม่มันเป็นสแลงเหมือนกันนะครับไหนๆอันนี้เป็นสแลงแผลงฤทธิ์นะครับมาสอนให้นะครับก็คือ
อ้าว
throw up แปลว่าอ้วกนะครับใช่
อ๋อ
ถ้าท้องมันขว้างอาหารขึ้นไปฮะออกปากอย่างนี้ก็คือ throw up นั่นแหละครับ
คือเจอคลี่เยอะไปหน่อย
I've got to <laughs> ใช่
<laughs> คำถามที่แล้ว
I've got to throw up. I've got to throw up แปลว่าจะอ้วกนั่นแหละครับต้องอ้วก
อ๋อแปลว่าจะอ้วกนี่เอง
นะหรือถ้าเป็นช่องสองก็คือ threw up. I threw up last night เมื่อคืนอ้วกนะครับ
โอเค
threw up หรือว่าช่องหนึ่งคือ throw up
ครับ
ช่องสามก็คือ thrown up. Have you ever thrown up before? เคยอ้วกมาก่อนไหม
อ่า
thrown up เติม n ตอนท้ายนะครับ ทีนี้ถ้าจะพูดว่ากินอาหารเป็นพิษนะครับ ก็เลยอ้วกนะครับ ก็ใช้ throw up ก็ได้ หรือที่เป็นทางการมากที่สุดก็จะเป็นคำว่า vomit ที่แปลว่าอาเจียนนะครับเช่น
อืม
I got food poisoning อาหารเป็นพิษ I got food poisoning and vomited last night อันนี้ก็ได้ หรือ I got food poisoning and threw up last night หรืออีกคำหนึ่งก็คือ
ครับ
I puked. I got to puke
อ่า เคยได้ยินครับ
นะครับ puke. I got to puke หรือ
I got a puke
คำว่า barf ก็ได้ I barfed all over my room last night.
barf
I barfed
โอเคครับ
นะ barfed
อืม
นึกภาพออกไหมหรือ
นึกภาพออกโอ้โห
จะทำให้
คิดจนนิดจนแบบว่า
จะให้อดัมทำไหม
ไม่ต้องแล้วฮะโอ้โหวันนี้นี่แบบครบเลยนะฮะทั้งคลี่ทั้งอ้วก
โอเค
<laughs> เดี๋ยว
ฮะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงๆ ยังมีใช้เป็นคำนามด้วยครับเมื่อกี้เป็นกริยาก็คืออ้วกใช่ไหมครับ
ยังจะมีอีกนะ ครับ
แต่อ้วกเป็นคำนามได้นะครับเป็นตัวอ้วกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อาเจียนก็ใช้คำว่า barf เป็นแบบว่า careful, don't step in the barf หรือ careful, don't step in the vomit, don't step in the puke, don't step in the throw up ได้หมดเลย
โอเค โอเค
เป็นนามก็ได้
เอ้า
เป็นกริยาก็ได้
throw up นี่ก็คือเป็นน้ำก็ได้
นามก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ หรือจะมีคำแสลงอีกนะครับ ก็จะเป็นคำว่า upchuck นะฮะเพราะว่า chuck
upchuck
คำเดียวแปลว่าขว้างเหมือนกัน upchuck นะนั่นแหละ
ครับ อืม
upchuck or blow chunks เป่าเศษอาหารออกไปจากปากนั่นเองนะครับ แปลแบบละเอียดนะครับ upchuck or blow chunks. I've got to blow chunks, man. อย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าถ้าคุยกับหมอนะครับ เขาจะใช้คำว่า vomit อาเจียน ที่เหลือก็เป็นสแลงหรือภาษาพูดนะครับ
โอเค
ที่ <laughs>
วัน นี้ นะฮะ
are you gonna throw up?
ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามาครบเลยทั้งคลี่ทั้งอ้วกนะฮะแบบ
โอเคฮะ